น้องจูเนียร์ปล่อยรถไฟได้ครับ
น้ำรถไฟค่ะ
รถไฟหมุนมาแล้ว ข้ามไม้กั้นมา ทางรถไฟขาด
รางรถไฟขาดไอ้คันทนไอ้คันไอ้คันทนไอ้คันทน ไอ้คันทน
ชนไม้กั้นอีกแล้ว
ไอ้คันทนไอ้คัน ทน สวัสดีค่ะหนูจะมารีวิวรถไฟตีลังกา
น้องจูเนียร์จะมารีวิวรถไฟตีลังกา เดี๋ยวเอาป้ายใส่ก่อนครับ
โอเค
นี่น้องจูเนียร์ใส่ ป้ายรถไฟตีลังกาไปแล้ว นี่รถไฟไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วตีลังกาลงมาแล้ว
พ่อยังมีไอเดีย
ไอเดียอะไรครับ
อ้าวรถไฟตีลังกามืดเลยจูเนียร์ อุ้ยรถไฟตีลังกาผีหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้แช่แล้ว
ทำไมมีตาสีแดงๆด้วย นี่คืออะไรอ่ะตาสีแดงๆของรถไฟอ่ะ
ไหน มันก็สนุกดีนะ แต่ว่าตอนนี้ โอเค
เอาทางรถไฟขาดน้องจูเนียร์ซ่อม น้องจูเนียร์กำลังจะเปิดไม้กั้นให้รถไฟวิ่งผ่าน รถไฟขึ้นไปแล้วตีลังกาลงมา
คราวนี้ก็ได้แล้ว
รถไฟตีลังกา เอ้า รถไฟชนไม้กั้น
I'm still well. I'm still well.
ยกไม้กั้น ยกไม้กั้นขึ้นรถไฟมาแล้ว รถไฟขึ้นไปตีลังกาลงมา รถไฟกำลังจะวิ่งผ่านไม้กั้น จูเนียร์อย่าให้ไม้ จูเนียร์อย่าให้รถไฟชนไม้กั้นนะ เนี่ยขึ้นไปแล้วตีลังกาลงมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ยกไม้กั้นขึ้นเลย
แม่ Six, five, 4, 2, 1, 2, 1, 2, โอ้ว่ามันจะตรงนี้
โอ้ทางรถไฟขาดอีกแล้ว
นี่ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ช่องจูเนียร์ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ